สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับผมนะครับ ในช่องเหรียญวันนี้นะครับเราจะนำเสนอเหรียญแล้วก็ธนบัตรนะที่ หายากแล้วก็ราคาสูงเพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ซื้อขายกัน หรือได้แลกเปลี่ยนกันชมนะครับ เป้าหมายของเรานะฮะก็คือ นำธนบัตรที่สวยงามนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะแล้วก็หายากนะครับ ธนบัตรรุ่นนี้นะฮะราคามูลค่า50 บาทนะครับแต่ว่า หายากครับจะซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 26,000 บาทนะครับ ทำไมถึงหายากนะครับรุ่นนี้เนี่ย เป็นธนบัตรที่แปลกครับ ดูด้านบนนะครับจะมีเลขที่เป็นเลขไทย 1151 นะครับด้านล่างจะเป็นเลขที่เป็นเลขอาราบิก 1551 นะครับ ค่อนข้างที่จะแปลกเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ภาพด้านหน้านะครับเขียนว่า รัฐบาลไทยนะครับ อันนี้เป็นอีกฉบับหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามที่เป็น 1152 ครับ นะนี่ด้านหน้านะเป็น 1152 ที่เป็นเลขไทยด้านบนมองเห็นไหมครับด้านบนเนี่ยนะ ที่เป็นเลขไทยนะครับ สวยงามครับรัฐบาลไทย50 บาทนะครับ เดี๋ยวดูที่เป็นภาพกว้างนะที่เห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ1152นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็น1552ที่เป็นเลขอาราบิกนะครับ สวยงามครับลักษณะ โทนสีก็ดูแล้วสวยงามทีเดียวนะครับ เพื่อนๆมีก็ลองคอมเมนต์กันด้านล่างนะครับ สวยงาม ต่อไปนะครับอีก ธนบัตรหนึ่งนะฮะ มูลค่า 20,000 บาทนะครับ ธนบัตรฉบับนี้มีความสวยงามนะเราก็เห็นกัน อยู่นะครับตาม บ้านตามอะไรต่างๆ แต่นะครับอย่าลืมว่าตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ซื้อขายกัน 20,000 นะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ เลขสวยครับเห็นไหมฮะเลขด้านบนนะครับธนบัตรที่ระลึกนะครับชนิดราคา50 บาทเป็นประเภทที่เป็นโพลิเมอร์นะครับ ชุดพิเศษครับเนี่ยมาเป็นชุดนะทั้งหมด จำนวน9ฉบับนะครับ เลขเห็นไหมฮะ999นะครับ999เห็นไหมฮะสวยงามนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามจริงๆนะ อันนี้มูลค่า 20,000 บาทนะครับ ถ้าจากข้อมูลไม่ได้ผิดพลาดนะครับถ้าตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ช่วยแจ้งลงมาตามคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะฮะนี้เรามาเล่าสู่กันฟังนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับว่าเอ๊ะทำไมราคาถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ยราคาสูงไปไหมอะไรเงี้ยนะครับ สูงไปหรือต่ำไปก็ยังก็ว่ากันนะครับอันนี้มูลค่าธนบัตร500 บาทครับนะ สวยงามครับ500 บาทเนี่ยเราซื้อขายกันอยู่ที่ แลกเปลี่ยนกันชมอยู่ที่ 34,000 นะครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนกันชมอยู่ที่ราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับ 34,000 บาทนะ เป็น ชุดที่เป็นเลข สวยเหมือนกันนะครับถ้าดูแบบทางด้านบนเนี่ยนะครับ8888นะครับก็เลขสวยนะครับ98888นะครับเลขสวยธนบัตร เป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับชนิดที่เป็นโพลิเมอร์500 บาทนะฮะ สวยงามนะครับ ซึ่งชุดสวยงามเนี่ยก็ ประมาณชุดที่1ถึง14อะไรฮะก็ราคาสูงนะครับ อันนี้เป็นชุดพิเศษนะครับจำนวน8ฉบับนะ ก็จะมีเลข9 1 1 1 9 2 2 2 2นะครับ9 3 3 3อะไรไปเรื่อยๆนะครับจนถึง9 8 8 8 8นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยราคาสูงมากครับ แลกเปลี่ยนกันชมอยู่ที่ 34,000 บาทนะครับ อนาคตข้างหน้าเนี่ยก็คงจะน่าจะสูงไปกว่านี้นะครับใครมีก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ให้เพื่อนๆชมนะว่า หรือเก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับได้ชมกันในธนบัตรนี้นะครับมูลค่า 34,000 บาทนะครับ ซึ่งต่อไปผมจะนำธนบัตร เลขสวยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นธนบัตร ใบ ธนบัตร50 บาทนะครับ ซึ่งราคาอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ แบบนี้เป็นธนบัตรที่เป็นโพลิเมอร์นะครับ มีเลขสวยงาม จำนวน6ฉบับด้วยกันนะครับ อาจจะมีรอยเล็กน้อยนะฮะในฉบับ6ฉบับนี้นะครับมีรอยยับเล็กน้อยแต่ว่าเลขสวยครับ เห็นไหมฮะเลขด้านบนที่เป็นเลขไทยเนี่ย100 00 00นะ ใครมีคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ที่ถามเข้ามาว่าไปซื้อขายที่ไหนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันที่ไหนเนี่ยลองดูตามกลุ่มนะครับกลุ่มด้านล่างเห็นไหมผมจะให้ลิงก์ไว้ซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยมีการซื้อขายกันจริงนะครับ แต่ว่าต้องระวังหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า มีสมาชิกบางคนเนี่ย เข้ามาหลอกลวงเนี่ยฮะก็ต้องดูนะครับเพราะว่า คืออย่างที่บอกครับ ในกลุ่มเนี่ยจะต้องให้โชว์บัตรประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเกณฑ์แรกก็คือถ้าไม่โชว์บัตรประชาชนเนี่ยเราอย่าซื้อขายเลยนะครับอันนี้ต้องระวังไม่งั้นเดี๋ยวเราโอนเงินไปเดี๋ยวเขาไม่ให้ของมาอีกนะฮะ ก็จะลำบากอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆเราแลกเปลี่ยนกันชมครับ พี่น้องกันนะแลกเปลี่ยนกันชมใน ธนบัตรที่มีความสวยงามแล้วก็ธนบัตรหายากนะครับก็เก็บสะสมกันนะครับสำหรับใบนี้ก็มูลค่า 26,000 บาท ซึ่งเป็นธนบัตรที่เป็น50 บาทนะครับมีจำนวน6ฉบับด้วยกันนะเป็นเลขสวยครับเลขสวยนะ ธนบัตรต่อไปนะครับที่จะมาพูดกัน ก็เป็นธนบัตรแบงค์ชนิด500 บาทนะครับ โอเคนะฮะ ราคามูลค่า 17,000 บาทนะครับ เป็นแบงค์ที่มีความสวยงามครับจำนวนทั้งหมด5ฉบับนะ เป็นเลข สวยครับเลขสวยที่เป็นเลข9เห็นไหมครับ9000000นะครับอันนี้สวยงามครับนะเลขสวยนะครับธนบัตรเนี้ย นิยมมากนะครับเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ อาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับธนบัตรฉบับนี้นะแต่ก็ เลขสวยทีเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆหลายคนเริ่มมีการคอมเมนต์ด้านล่างนะครับนะก็โพสต์กันอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับว่า สามารถซื้อที่ผมได้ซื้อที่อะไรเงี้ยเขาก็จะทิ้งเบอร์ไว้นะครับลองอ่านในคอมเมนต์ของเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆบางคนก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันด้านล่างเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โทรถามเพื่อนดูก็ได้นะครับว่าเพราะบางคนเนี่ยก็บอกว่าอ๋อแบบสามารถที่จะ แลกเปลี่ยนกันสะสมกันได้อย่างเงี้ย ก็ลองดูนะครับนะใครหรือใครมีธนบัตรฉบับ50 บาทเยอะอาจจะไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆที่มี50 บาทอีกชนิดหนึ่งประเภทหนึ่งเนี่ยแลกกันดูว่า เป็นยังไงบ้างโอเคไหมครับนะก็จะได้สะสมกันเก็บไว้นะครับ แล้วก็หรือเก็บไว้ที่ศึกษากันนะครับในธนบัตร แต่ละชนิดแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีที่มาที่ไปที่แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นแบงค์50และแบงค์500ที่มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน ครั้งหน้านะครับ ยังไงมี คำถามอะไรก็โพสต์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับหรือไม่ก็กดติดตามนะครับตรงมุม ที่เขียนว่าราคาเหรียญวันนี้นะครับกดติดตามไว้นะเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปที่มี ราคาเหรียญหรือราคาธนบัตรที่จะมาอัปเดตกับเพื่อนๆใน ทุกๆวันที่นะครับช่วงเวลาตอนช่วงเย็นๆนะครับเราก็จะได้ พูดคุยกันเกี่ยวกับ นักสะสมเหรียญหรือนักสะสมธนบัตรนะครับก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้เราก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณมากทุกๆคนครับ